สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเหนือเด็กดีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเฉลยสอวน คณิตปีหกสิบห้านะครับ รอบสอบเนี่ยประมาณ สิงหาคมนะครับ ก็มาเริ่มที่ข้อสามกันเลยครับ ข้อสามเนี่ยเขาถามว่ากำหนดให้ a b c d เป็นจำนวนจริงซึ่งสอดคล้องกับระบบสมการ จงหาค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ ห้า เอ ลบ สี่ บี บวก สาม ซี ลบ สอง ดี นะครับ อย่างแรกนะครับ ผมก็จะเอาทั้งสองพจน์เนี่ยมาบวกกันก่อนนะครับ เอามาบวกกันเนี่ยก็จะได้เป็น ห้า เอ ลบ ห้า บี บวก ห้า ซี ลบ ห้า ดี ครับ จะเท่ากับ สิบห้า เห็นเลยไหมครับ มันก็เป็นห้าหมดเลย แสดงว่าผมก็จะเอาทั้งหมดเนี่ยไปหารห้านะครับ ก็จะเป็น a ลบ b บวก c ลบ d เนี่ย ก็จะเป็น สามนะครับ แล้วสังเกตเห็นไหมครับ a ลบ b บวก c ลบ d เนี่ย ก็จะถ้าเกิดเอามาบวกกับอันนี้เนี่ย ก็จะเป็น ห้า เอ ลบ สี่ บี บวก สาม ซี ลบ สอง ดี พอดีแล้วครับ ดังนั้นก็เอาทั้งสองพจน์นี้มาบวกกันก็จะเป็น สิบ บวกกับ สาม นะครับ อ่า ก็จะเป็น ห้า เอ ลบ สี่ บี บวก สาม ซี ลบ สอง ดี ก็จะเท่ากับ สิบสาม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ